Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะหรือว่าผีปอบโตเกียวอยู่อีกแล้วนะฮะ ก็เป็นเกมรอบนี้เขาเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับในเซิร์ฟจีนนะครับแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะอันนี้เปิดอย่างเป็นทางการนะเราผ่านเจ้าตัวแอป X7 Game ได้เลยนะครับ เป็นเกมแนวสไตล์แบบ ARPG Turn Based นะท่านผู้ชมนะจากการ์ตูนอนิเมะชื่อว่า Tokyo Ghoul หรือว่าผีปอบโตเกียวนั่นเองว้าวบ้ากายาเร่นี่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะท่านผู้ชมนะจะติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> มาว่าผมบอกเลยว่ารับรองว่าเซ็งรับรองว่าเซ็งยากายาเร่ เอาละเอาคนดูมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าเกมก่อนนะครับ ก็เฮ้ยมันยังกดตั้งไม่ได้ ผมกดปิดเสียงเพลงอยู่เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ สุ่มกาชากันนะนี่กาชาพองนะท่านผู้ชมนะ yeah very good โอ้ทำไมมันขี่แอคแท้เกม อันนี้โหลดผ่านจากตัวแอป X7 Game ได้เลยนะ ในส่วนของมือถือ Android นะท่านผู้ชมมีภาษาไทยด้วยนะครับ โอเค กลับมาครับ โอเค กดเริ่มเกมก่อน เดี๋ยวผมต้องปรับในส่วนของกราฟิกนะอันนี้กราฟิกมันยังไม่ได้ชัดมากนะ ผมยังไม่ได้กดปรับกราฟิกนะเราเล่นไปก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน ไป นี่เป็นเกมมือถือนะครับ มีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะฮะท่านผู้ชม แต่ผมแนะนำเล่นบน Android ดีกว่านะครับ <coughs> ด้วยเจ้าตัวแอป X7 Game นี่เราจัดการ์ดลงไปก่อน นี่เป็นไงนะ Turn Based เอาเด้Tokyo Ghoul Awakening มาดิน้อง สู้กับพวกคนนี่มาคนดูนี้ กดติ๊กเลยสวย โอเคนี่มีผสมการเหมือนเดิมจุดสื่อใครเซ็นแล้วท่านผู้ชมนะ โอ้โหโคตรแรงคนดูบ้ากะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แรงจัดจัดเลยครับพี่ โอ้โหโหดจัดเลยอ่ะหล่อที่หลี่ท่อเลยครับ ไปเว้ย กดต่อไม่รอแล้วนะ โอเค เริ่มดำเนินการต่อเลยครับ ว้าว very good อันนี้อ๋อ อัพตัวนะท่านผู้ชมนะ โอเค อัพ skill ประสบการณ์ซะหน่อย เย้ โหโหดจัดครับดู ไปลุยครับ มาดิ มาดิ โอเคคนดูเตรียมนะครับท่านผู้ชมนะแล้วกด skill ก่อนนะครับ เลือกการ์ดเลือกการ์ดคนดูต้องเลือกการ์ดต่อสู้แล้วมันจะผสมการ์ดได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ผสมเป็นแบบ2ดาวนะครับท่านผู้ชมนะถ้าการ์ดเหมือนกันมันจะผสมเป็น2ดาวได้นะท่านผู้ชม ว้าว very good boy ไปกันต่อไปกันต่อ กดการ์ดตัวนี้โอเคเลือกตัวนี้ก่อนอันนี้2ดาวนะท่านผู้ชมนะโอเคเฮ้ย2ดาวตึงๆมา โอ้โหโคตรโหดคนดูเอาจัดนี่เฮ้ย โหดเกินไปหรือเปล่าพี่ เอาว่ะโคตรตึง yeah ไปเลยครับคนดู very good ไปเรียนกันต่อครับ นี่โอ้นี่ค่า damage เยอะอยู่นะเนี่ย ไป 14,000 นะฮะ นี่จัดตัวละครได้ด้วยนะครับดู อ๋อลากการ์ดได้โอเคดีลากการ์ดมาใส่กันได้เว้ยสีม่วง แรงเลยนะเนี่ย สวยโอ้โห2 step ครับเอาจัดโอ้ ตายกูว่าตาย เอาดิเอาดิ มาดิครับมาดิครับนี่ลากก่อน ลากการ์ดมาตรงนี้ผสมกันสวยโอ้ย โคตรโหดเลยครับพี่นี่ลากอีกลากอีกได้ไหม โอ้มันลากได้นะคุณดูแต่มันบังคับให้เราแบบใส่นะให้เรากดนะท่านผู้ชม โหย โหดเกินพี่ชายในเจลส์ นี่โหหล่อเท่เลยว่ะแว่น ไป ดำเนินการต่อ let's go โอเคกด battle เนี่ยแล้วผมกดย้อนกลับไม่ได้นะวะคุณดูนี่อัปเกรดตัวกันนะ 14,000 โอเค จัดไปพี่ชายในเจล มาเลยครับ อันนี้ดาวนี่ผมไม่รู้มันการ์ดอะไรวะ โอเคสวยผสมมาแล้วมา เย้ โอ้ภาพโคตรแตกอันนี้ผมยังไม่ได้ปรับภาพนะท่านผู้ชมนะต้องรอปรับภาพก่อน โอ้โหตีโคตรแรง มา อันตีเลย เลือกหนึ่งสวยเลือกสองไปดิครับ เฮ้อ อย่า ฟาดเลยครับสวย ควบคุมพลังไม่ได้ซะด้วยพระเอกเราโหแตกเลยเหรอทีเดียวบ้า ตายเลยเหรอ แย่ นี่ บ้ากะ เรียบร้อยฮะโอเค แจมจัดรัสเซีย โอเคติ๊กเลือกตัวฮะ กูดบอย โอเคกดบอสดำเนินการต่อไปกดจัดวางเว้ยนี่เพิ่มตัวเข้ามาในทีมได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม ไปลุย เลือกตัวก่อนครับสวยอันนี้เข้ามา โอเค นี่ skill เข้าไปครับสวย นี่ฟาดเลยครับ very good โอ้ยจบไวจังวะคนดู เฮ้ย จบง่ายเกิน ลุยฮะทีนี้เย้ come on boy นี่มานะครับโอเค กดรับกล่องสมบัติทั้งหมด very good รับสมัครยืนยัน เฮ้ยนี่มันสุ่มตัวอีกแล้วอ่ะ มาเว้ยมาเว้ยเป็นไงบ้างนะคนดูมารอดูกันนี่ เพลง very good boy โอ้ได้ตัวดีอยู่นะเนี่ยคนดู เนี่ยผมต้องการปรับกราฟิกเกมเนี่ยไม่กดปรับไม่ได้เลยว่ะเฮ้ย กดเล่นอย่างเดียวเลยตอนนี้โอเคจัดวางตัวเฮ้ยโอ้โหโหดอัปเกรดเดี๋ยวคลิกเดียวสวยไปโอ้โห damage 25,000ตุยแน่บอกเลยอย่า สวยมา นี่เปิดหูเปิดตาคืออะไรระบบ auto สวยสวย โอ้ยโอ้โหโคตรแรง สวยครับ โอ้ฟาดฟาด โอ้โหโคตรโหดว่ะเอาจานเลยพี่ นี่ เฮ้ยตัวนี้โหดอยู่นะคนดูผมว่า <coughs> โหดอยู่นะเนี่ย มันมีภาษาไทยด้วยนะท่านผู้ชมเกมนี้กดรับกล่องสมบัติก่อนโอเคเลเวลเคลียร์ รับของครับสวย very nice <coughs> เริ่มต้นเลยครับอัปเกรดด้วยคลิกเดียว เดี๋ยวผมย้อนออกมาก่อนนะท่านผู้ชมนะ นี่วิรับตัวได้ด้วยโอ้โหถ้าเรา login วันต่อมาแม่งรับตัวได้เลยนี่ เอาวะเอาวะนี่รับ in day one login day one โอเค ไอ้หนุ่มหัวงอก โหดนะแกโหดมากเลยนะหัวงอกเมื่อกี้เดี๋ยวผมคนดูผมปรับเสียงก่อน ปรับระบบก่อนนะผมจะเอารายละเอียดให้สูงความละเอียดสูงๆก่อน FPS สูงโอเค เรียบร้อย เอาละมาคนดูลุยกันต่อครับรอบนี้ผมเปิดเสียงมาแล้ว พร้อมระบบกราฟิกที่จัดเต็มไม่โตเกียวกรุนของเรานี่โอเคอัปเกรดเรียบร้อยนะครับไปลุยครับ มันมาแนวแบบจูสึไคเซ็นนะท่านผู้ชมนะ <coughs> รู้สึกว่าแนว turn-based คนจะชอบเล่นอยู่นะคนดู คิดว่านะฮะคิดว่า
退屈。
สวยสวย สวย นี่แน่นี่แน่ โอ้เอาเรื่องว่ะใช้ได้ใช้ได้คนดู ไอเนี่ยโหดไอตัวนี้โหดมากเลยว่ะ
あいにく
ไอตัวหน้ากากลิงเนี่ย
ここが俺の山なんでね。
Yeah good boy รับกล่องสมบัติโอเค level clear นี่มานะครับคนดูนะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยอันนี้บอสเหรอเจอกับบอสเหรอ เปิดกล่องดูดิ เฮ้ยได้ชิ้นส่วนตัวละครมาใช้งานนะท่านผู้ชมนะ กดเริ่ม อัปเกรดด้วยคลิกเดียวสวย อาเจนี่ก็โหดนะถ้าสีลุงนี่มันจะโหดนะครับท่านผู้ชมตัวละครสีลุงนะ มาดิ โว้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 อันนี้เราเปิด auto แล้วคนดูโอ้โหโหดจัด
捕まえた。
มาดิมาดิรัวๆฮะ ชีเด โหดเกินโหดเกินพี่ชายในจิม นี่เรียบร้อยฮะ
あいにく
เย้
ここが俺の山なんでね。
เยี่ยมมาเลย มารับกล่องสมบัติก่อนตอนนี้ โอเคเรียบร้อย ดำเนินการต่อครับนี่โอ้ยพัฒนาแบบอัตโนมัติคืออะไรอ่ะอัปเกรดได้คลิกเดียวโอเคสวย จัดวางอัตโนมัตินี้ตำแหน่งเสริมโอ้โหดี damage 40,000 กว่าโคตรเอาอ่ะคนดูผมบอกเลยลงไปแป๊บเดียว มาดิ นี่โอ้โหผสมตัวโอ้โหโอ้โหนี่มันจะลงการ์ดดีสุดเลยนะนี่ผสมแบบมันง่ายเลยนะคนดูนะ อ๋อคูณหนึ่งดีไหม มันจะไวไปไหม เอาคูณสามเลยกันคูณสามดีแล้วคนดู
マイエンジェル。
退屈。
สวยครับเรียบร้อย เย้
おいしい。
เอาอ่ะตึงจัด ไปเว้ย รับกล่องครับ <coughs> นี่ ตัวละครนี่ระดับตัวอันนี้น่าจะเป็นแบบอัปเกรดนะท่านผู้ชมนะ
この世のすべての不利益は当人の能力不足。
มันแปลภาษามาอยู่แต่มันเหมือนแปลไม่หมดนะครับท่านผู้ชม โอเคใส่วิใส่อะไรเมื่อกี้เนี่ย ไปเริ่มต่อ นี่โอ้โหโหดชิบหายเลยว่ะ สวยโอ้ 44,000 ก็ damage เอาดิ <coughs> เยอะ โอ้โหผสมการ์ดไวมาก แต่ผมเล่นเองผมผสมการ์ดได้ไม่ไวขนาดนี้นะคน
まさか死ね
นี่แน่นี่แน่เอาดิ
死ね。
ชีเด้ เรียบร้อยครับ
あいにく、ここが俺の山なんでね。
Yeah Very good รับกล่องสมบัติทั้งหมดโอเค Nice เลเวล8แล้วคนดูนะ นี่ไปสู้ไปอะไรต่อเนี่ยนี่มี อ๋อมีภารกิจแบบอื่นด้วยนะท่านผู้ชมนะ รับภารกิจโอเคเรียบร้อยกดจัดวางตรงนั้นกดส่งออก ไปลุย ย้อนออกมานี่เล่นได้นะตัวเกมก็อย่างที่ผมบอกนะมันมีในส่วนของระบบสุ่มกาชาอะไรพวกนี้ด้วยนะ อันนี้ผมเล่นมันไปเรื่อยๆก่อน โอ้โหทีมเราแม่งโหดจัดมากเลยนะ ไปลุย <coughs> เยอะโอ้โหไอ้พวกนี้ใส่ชุดโหดว่ะ เริ่มโหดแล้วเริ่มใส่ชุดแบบโหดแล้ว
暴れろ。
สวยแตกหนึ่ง
退屈。
สวย
まずいね、このままじゃ。
เรียบร้อยฮะ
あいにく、
เย้
ここが俺の山なんでね。
โอ้โคตรโหดคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกมตัวผีปอบโตเกียวหรือว่า Tokyo Ghoul Awakening นะท่านผู้ชมนะก็เป็นเกมจากอนิเมะเรื่องดังนะท่านผู้ชมนะไปโหลดเล่นกันได้นะครับตอนนี้เขาก็เปิดให้เล่นในส่วนของผ่านแอป X7 Game แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้แล้วนะครับโหลดผ่านได้ก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็ในส่วนของ BlueStacks ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า